มาจากของผู้ให้ผู้กำกับ
อืม คือเขาเอาภาพนี้ไปใช้
อ่าภาพนี้ไปใช้
อืมคืออันนี้ได้
แล้วคนให้ก็ตายไปเสียแล้วนะ <laughs> ว่าเอ๊ะลุงนาเสน่ห์ทำเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อะไรซับๆนะ
อืม
อ่า
ชื่ออะไรครับที่เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้
ชื่อยมฟอง
อ๋อ
อ่าลูกพี่มวลวัดไผ่ล้อมส่งมา
อ๋ออันนี้เขาเขาเขียนว่าอะไรครับหลวงนะครับ
นะฮะ
คือไม่หายยินดีคืนเงินคือรักษาอะไรครับตอน
อ่ายาที่ที่ซื้อเนี่ย เขาบอกมีแต่บอกว่ารักษาไม่หาย ยินดีคืนเดี๋ยว รีบสั่งเลยแล้วก็มีเนี่ย
ตอนนั้นเริ่มเว็บไซต์หน่อยก็ได้ครับ
เลื่อนไปนะฮะ
อืม อันอันนี้อันนี้มีชื่อบริษัทไหมครับหลวงนาครับที่
ถ้ามีมีบอกสั่งตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ไปโฆษณาขายยาไปซะแล้ว
อืม
ซึ่งภาพนี้ เป็นภาพตั้งแต่สมัยลุงน้ายังเป็นเจ้าวาดวัดสวรรคาราม
ครับ
ก็โครงการพระเยี่ยมโยมนี่แหละเอาของไปแจก และคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้เป็นเกาเป็นอะไรหรอกแต่ว่าเขาถูกรถชน แล้วนี้เขาก็เดินไม่ไม่ค่อยไหว เราก็เลยเอาข้าวสารอาหารแห้งไปให้ ซึ่งปัจจุบันนี้ ภาพคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ ตายไปแล้ว ยังนึกอยู่ในใจว่าเอทำไมบริษัทนี้เนี่ย เอาทั้งพระทั้งผีเอาเป็นเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
เนี่ย เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ตอนนี้ก็มีโยมโทรศัพท์มามันหายจริงหรือเปล่าลุงน้าเห็นลุงน้าโฆษณาอยู่อะไรอย่างเนี้ย
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
แล้วก็พระท่านก็ถามกันเอ๊ะ ทำไมลุงน้าเสน่ห์ ไปลงขายของอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ คือเรา เราไม่เข้า ไม่เข้าใจแล้วก็เราก็ไม่รู้ นะก็ ทางวิยาวัจกรก็ ไป ที่สถานีตำรวจบันทึกประจำวันเข้าไว้ เดี๋ยวใครไม่รู้จะหาว่า ลุงน้าเนี่ย ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว ลุงน้าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยถ้าเขาไม่ส่งมาให้ดูก็คงไม่รู้นะ
อืม
แจ้งความเขาไว้แล้วแต่ก็ยังเงียบอยู่นะเรื่องยังเงียบแต่ก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเห็นพระ
อืม อืม
สังฆาธิการด้วยกันเนี่ย ส่งมาให้ดูอยู่เรื่อยๆ
อืมหยุด
บอกนำ ภาพไปใช้นี่อยากจะฝากเตือนว่าอย่าเอาไปทำอย่างนี้เลย เป็นบาปเป็นกรรม เอาภาพไปทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมองพระในทางไม่ดี
ครับ
เอาภาพไปขายของอย่างเนี้ย มันไม่ใช่
ครับ
ผิดพระวินัยด้วยนะพระไม่มีการซื้อขายด้วยรูปิยะ แต่ในวินัยบอกไว้เลยว่าภิกษุห้ามมีการซื้อขายด้วยรูปิยะ รูปิยะก็คือเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมีการค้าขายไม่ได้
อืม
นะผิดพระวินัย
ครับ